ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางศูนย์ติดตามด้วยความห่วงใยเพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนหลังพ้นคดีให้เป็นที่ยอมรับในสังคมได้มากขึ้นนะครับ ติดตามในสถานการณ์ข่าวรอบวัน ศูนย์ติดตามด้วยความห่วงใยจะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่พ้นคดีหรือพ้นการรับโทษให้มีความประพฤติที่ดีไม่หวนกลับไปทำผิดซ้ำอีก โดยผู้พิพากษาศาลสมทบจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือทางด้านการศึกษาอาชีพและความเป็นอยู่ รวมถึงครอบครัวผู้เสียหายคู่กรณีโดยจะประสานงานหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆที่จำเป็นอย่างเหมาะสม
โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะติดตามช่วยเหลือเด็กเยาวชนที่กระทำความผิด ให้เขาได้กลับมายืนอยู่ในสังคมอย่างปกติสุขและไม่หวนไปกระทำความผิดซ้ำ อีกทั้งเรายังได้มีการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายและครอบครัว ซึ่งเกิดจากการกระทำของเด็กและเยาวชน
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยงานของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยก็คำนึงถึงในเรื่องของแต่ยังยังไม่เด่นชัดยังไม่เป็นรูปธรรมมากในปีนี้เราก็จึง นำศูนย์เนี่ยนะคะติดตามด้วยห่วงใยที่เราจะติดตามดูแลเด็กและเยาวชนที่ผ่านกระบวนการแล้วนะคะ ว่ากลับไปอยู่ในสังคมแล้วเป็นอย่างไรเนี่ยค่ะ